南无汉来甘那多来呀耶，南无阿利耶婆卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶安萨本来发黑苏达那丹舍南无悉揭利多伊蒙阿列婆卢揭帝斯佛来灵陀婆南无那来金持悉利摩诃本多萨弥娑婆诃达多苏本阿斯语萨婆萨多南无婆萨多南无婆揭摩诃特东丹斯塔安阿婆卢西卢迦帝迦卢帝伊悉利摩诃菩提萨埵萨婆萨婆摩来摩来摩西摩西利多云俱卢俱卢揭蒙嘟噜嘟噜观色耶帝摩诃观色耶帝陀那陀那帝利利是佛来。
ครับท่านผู้ชม วันนี้ทีมงานเมืองตากนิว เราก็ได้มาแวะยัง จุดที่ตั้ง ขององค์เจ้าแม่กวนอิม หน้าเทศบาลเมืองตาก ซึ่งมีวัตถุประสงค์จะให้ประชาชนได้มากราบไหว้สักการะและทำบุญร่วมกันครับ ก็ได้มาพบกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งเราจะขอสัมภาษณ์ เชิญแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรมาจากหน่วยงานใดครับ
ครับสวัสดีครับผมอานนท์หอมสุดนะครับเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการของมูลนิธิตากร่วมใจสงเคราะห์จังหวัดตากของเรานะครับซึ่งเป็นศูนย์ประสานงานของมูลนิธิ Miracle of Life ประจำจังหวัดตากครับผม
ครับผมได้ข้อมูลเบื้องต้นว่าเราได้นำเจ้าหน้าที่มาช่วยงานในครั้งนี้จำนวนกี่นายครับ
โดยประมาณหนึ่งร้อยนายครับจะมีการสับหมุนเวียนกันมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเป็นระยะเวลา สิบ วันนะครับเก้าวันสิบวันนะครับที่ที่บริเวณเทศบาลเมืองตากครับ
ครับ งานนี้จะเริ่มให้ประชาชนมาสักการะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ ครับ
อ่า
ที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ครับ
ครับ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
ครับผมในเนื่องจากมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เราทางหน่วยงานของเราอยากจะฝากอะไรให้กับประชาชนหรือนักท่องเที่ยวครับ
ครับก็อยากจะฝากถึงพี่น้องต่างจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่เดินทางหรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านจังหวัดตากของเรานะครับ ขอเชิญแวะมาที่บริเวณหน้าเทศบาลเมืองตากครับร่วมสักการะองค์เจ้าแม่กวนอิมด้วยกันครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ